สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราเด็กนักเรียนจากโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรี ผมนายคมชันเก้าฝั่งเลขที่3
ดิฉันนางสาวกฤษกนกกนกเพชรเลขที่10ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุกัญญา ศิริชัย เลขที่ 22 ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภาษิตา คุ้มคำเลขที่ 25 ค่ะ
วันนี้เราจะมาศึกษาดูงานที่วัดใหญ่สุวรรณาราม กับอาจารย์ธนินทร์ชื่นใจไปดูกันเลยครับ
อาจารย์ชื่ออาจารย์ธนินทร์ชื่นใจ นะครับ เป็นครูช่างสกุลช่างเมืองเพชร นะครับ ก็คือช่างลายรดน้ำวันนี้ก็จะมาสอนเด็กนักเรียนเบญจมเทพอุทิศนะครับ เพราะว่า เป็นลายที่เอาน้ำไปรดจะเกิดลายถึงเรียกว่าลายรดน้ำนะครับ คือขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลย ก็คือการออกแบบบนกระดาษไข แล้วก็เขียนแบบ ขึ้นมาแล้วเอาเข็มเจาะลาย แล้วก็โรยแบบแล้วก็เขียน เมื่อเขียนเสร็จเอาน้ำไปรดจะเกิดลายแยกลายรดน้ำ ความเป็นมาของลายรดน้ำเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา นะครับ อยุธยาแต่ที่เราเรียนรู้ไว้เนี่ยสมัยอยุธยาแต่ที่เขาวิเคราะห์กันมาอาจจะมี ก่อนด้วยซ้ำแต่ว่า ไม่มีใครระบุแต่ว่าระบุเริ่มต้นตั้งแต่สมัยอยุธยา นะครับ แต่ว่ามีหลักฐาน เป็นศิลปะ ของอยุธยาก็คือลายของวัดเชียงหวาย ลายของวัดต่างๆที่เกิดสมัยอยุธยาเนี่ย จะเป็นลักษณะลายเป็นพันเถาเป็นลายดอกพุทราเป็นลายสัตว์หิมพานต์ แล้วมายุคหนึ่งก็เป็นพุทธวัตร พอมาพุทธวัตรเสร็จก็เกี่ยวกับพุทธเจ้าตามประตูหน้าต่างโบสถ์แล้วก็ ตู้พระไตรปิฎกนะครับส่วนใหญ่จะเกิดบนตู้พระไตรปิฎก หน้าต่างโบสถ์ต่างๆนะครับ มายุคถึงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็จะเริ่มมีรามเกียรติ์ขึ้น ก็มีการ วาดรามเกียรติ์มีพระรามมีพระลักษมณ์อะไรอยู่ในตู้พระไตรปิฎกนะครับ ตู้พระไตรปิฎกเนี่ยคือเป็นการเก็บพระคัมภีร์พระไตรปิฎกแต่สมัยก่อนเนี่ย การที่จะทำตู้ในน้ำเนี่ยเขาทำด้วยศรัทธา ทำเพื่อเก็บสิ่งสำคัญสำคัญไว้ในตู้ลายรดน้ำหรือเรียกอย่างเรียกตู้ลายทอง นะครับ อันนี้พอมาถึงมาดูยุค ใหม่ยุคปัจจุบันนี้ก็เราจะทำยังไงให้งานที่มันอยู่ในสมัยโบราณเนี่ยที่มันอยากอยู่ตามตู้ตามผนังตามอะไรต่างๆเนี่ยให้มาอยู่บนชิ้นงานที่สามารถจับต้องได้อย่างเงี้ย เราก็ต้องคิดออกแบบขึ้นมา พอยุคอาจารย์ก็พยายามจะ สร้างรังสรรค์ให้เด็กน้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ในการทำแล้วก็เอาไปใช้ เช่นทำพวงกุญแจทำเป็น จานทำเป็นอะไรเพื่อต้องการให้เอาไปใช้นำไปใช้ได้ นะครับจึงเรียกว่าการพัฒนา วิวัฒนาการเปลี่ยนไปนะครับ แต่เราก็จะใช้คง วัสดุเดิมๆก็คือ อาจจะเป็นก็คือวัสดุเดิมๆก็มีรักปิดทอง รดน้ำทองมันเปลี่ยนไปไม่ได้ต้องใช้ทองคำแท้ อุปสรรคการลายรดน้ำก็คือราคาทองนี่แหละ ทองมันจะขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วทองเนี่ยพอเขาตีแบนมันเนี่ย ราคามันก็จะขึ้นสูงขึ้นสูง ช่างคนเนี้ยทำกันไม่ไหวแล้ว เนี่ยเป็นทองคำแท้ ที่พอดีมีคนเขา ให้มาก็ดี เนี่ยก็ซื้อมาให้ ก็เลยจะมาสอนเด็กๆนี่แหละ เนี่ยจริงใหญ่กว่านี้นะรถไฟอ่ะมันจะใหญ่กว่านี้ ทีนี้ วันนี้เดี๋ยวจะสอนเขียนลายรดน้ำให้ดูบนไม้ชิ้นไม้เนี่ยเด็กเขียนให้ดู ว่าทำไมจึงเรียกลายรดน้ำนะครับ ทีนี้ถามว่าอุปสรรคการเขียนลายรดน้ำเนี่ยเกิดจากความชื้น คุณจะพูดรวมๆไปหมดเลยนะเกิดจากความชื้นส่วนมากเนี่ยเวลาช่วงช่างที่ทำงานเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยอากาศจะเย็น แล้วมันจะเอือด หอระดานเราที่เขาเขียนเนี่ยผสมด้วยกาวกระถิน น้ำส้มปล่อยหอระดานสามอย่างเนี่ย พอผสมไปปุ๊บเนี่ยเขาเรียกปรุง โบราณเขาเรียกเขาปรุงน้ำยาเพื่อจะเขียนหอระดาน พอเรากินปรุงน้ำยาหอระดานเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มเขียนได้ บางคนเนี่ยไปเจอจะๆเลยไปเอ็ดเขาเลยที่วัด
ค่ะ
เอาผ้าชุบน้ำเช็ด
นี่ไง
โอ้โหดำเลย
เพราะ
บอกป้าป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดไม่ได้ต้องเช็ดปัดฝุ่นเท่านั้นหรือว่าน้ำไปล้างแล้วซับแค่นั้น
ค่ะ
ไอ้ยางรักไอ้เนี่ยของที่เราปิดทองเนี่ยลายรดน้ำเนี่ย
ค่ะ
มันแค่เพียงรักไปเช็ดแล้วก็ปิดแล้วก็อยู่กับพื้นนั่นเลย
ค่ะ
ถ้าเราวิ่งไปเช็ดยิ่งถูยิ่งหลุด
ค่ะ
ก็อธิบายเขาเลิกเลยอันนี้เข้าใจ บางครั้งเกิดการไม่รู้เท่าไม่ถึงการ ตัวนี้สำคัญ นะครับเดี๋ยวจะล้างให้ดู
ลงรักคือยางรักอะเหรอคะ
ยางรักครับ ก็จริงๆตอนนี้จะไม่ใช่ยางรักแท้แล้วล่ะใช้ยางเทียมแทน
อ๋อ
นี่นะเราล้างปั๊บ แล้วเราก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ย เช็ดจริงๆมันต้องรอแห้งนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรเช็ดเลย เห็นไหมนะเราล้างสะอาดแล้วใช่ไหมครับ เมื่อล้างสะอาดแล้วปั๊บเราจะใช้ดินสอพอง อีกชิ้นหนึ่งดินสอพองชิ้นนี้ก็คือการที่เราไปคั่ว ไฟอ่อนๆเพื่อให้น้ำในดินสอพองเนี่ยหมดไปเพื่อทำลูกประคบ วันนี้พอดีทำไว้น้อยเดียว
ลดความชื้น
ทีนี้ เราก็จะโรยแบบให้นักเรียนดูแล้วนะ แบบที่เราเขียนไว้เนี่ยเราจะเขียนตามแบบนี้นะเราอ่านแล้วก็ลงไป เดี๋ยวนะครับ ลายก็จะเกิดขึ้นมาเห็นไหม ที่เราปูลายเมื่อกี้เนี่ยเราปูลายขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย เราก็จะขึ้นมาเนี่ยเราได้อย่างนี้ปั๊บใช่ไหม เราก็เอาวางไว้ก่อนไปเขียนบนชิ้นงานเนี่ยนี่ใช้น้ำยาตัวนี้เขียน
A few moments later.
เราก็ใช้สำลีเนี่ยจุ่ม นี้นะครับ ฝนสำลีเพื่อให้สำลีเนี่ยกอดกัน มันจะได้ไม่หลุดนะ แล้วเราก็จะเช็ดบนลักบนชิ้นงานเรานี่ เห็นไหม เช็ดแล้วใช่ไหม อ่ะมันไม่หลุด แล้วก็ใช้ทองคำเปลวปิด มาดูนี้ ปิดทองแล้ว นะครับ เก็บนิดนึง ไม่เรียกอะไรรดน้ำแล้วก็น้ำเนี่ย ฉีดลงไป ลดลงไป ครับ เห็นไหมเนี่ยแรงรดน้ำ ครับแค่นี้เอง ง่ายไหม <laughs> ที่เป็นตามมดพวกนี้ อาจารย์ได้ทำที่ไหนไว้บ้างในเพชรบุรี ก็จะบอกว่าวัดคงคาราม วัดป้อมวัดชีประเสริฐ ในเพชรบุรีนะครับ แล้วก็ตู้ที่วัดมหาธาตุวรวิหาร นะครับแล้วก็ วัดม่วงงาม
อันนี้ตามไปดูผลงานอาจารย์ได้
ตามดูได้ครับ การซ่อมงานเนี่ยมันไม่ยากครับมันทำได้หมดอ่ะ มันต้องมีการแก้ไขทุกอย่างนะมันมีการซ่อมทุกวันนี้กรมศิลป์ยังมีแผนกซ่อมทำไมทำไมล่ะ ใช่ไหมเขาก็มีการซ่อมแซมได้
จะถามความคิดเห็นของอาจารย์ว่าอาจารย์สนใจการทำลายน้ำตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วก็ทำไมถึงคิดที่จะมาเริ่มทำอันนี้
ได้ครับ คืองานการที่คิดที่จะทำลายรดน้ำเนี่ย เกิดจากแรงบันดาลใจก็คือ อาจารย์เนี่ยเรียนพ่อช่าง อาจารย์เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์มับของแพ้วพระองค์หนึ่งที่วัดป้อม แล้วครอบครูให้ตอนอายุ10 กว่า แล้วอาจารย์รู้สึกชอบ พอชอบเสร็จปั๊บอาจารย์ก็เลยจะตั้งต้นว่าจะเรียนศิลปะ ยังไม่ได้เขียนยังไม่ได้คิดจะไปเรียนไทยนะอยากเรียนศิลปะ ก็ไปเรียนที่เทคนิคราชบุรี สมัยก่อนอาชีวะไม่ได้เปิดนะอาจารย์ไปเรียนเทคนิคราชบุรี เรียนศิลปะราชบุรีเสร็จปั๊บ ก็เลยไปเจออาจารย์บางท่านก็แนะนำว่าเราชอบเขียนลายไทยเนี่ย น่าจะเป็นเพราะช่างดีกว่ามั้งอะไรเงี้ย อาจารย์ก็เลยคิดเปลี่ยนเบนกับความคิดตัวเอง ก็ไป ที่เพาะช่างไปเรียนจิตรกรรมไทย อาจารย์เรียนกิจกรรมไทยพระช่างเสร็จปั๊บอาจารย์ก็ เรียนเกี่ยวทุกอย่างเลยเขียนจิตรกรรมปั้นประติมากรรมอะไรหมดทุกอย่าง จนมาชอบเขียนลวดลายไทย เขียนบานตัวเขียนโบสถ์เขียนอะไรต่างๆเนี่ยนะ แล้วจบพระช่างเสร็จรู้สึกอยากบวชก็มาบวชพระมหาธาตุ ไอ้นี่แหละที่พลิกโผที่อาจารย์ต้องเปลี่ยนเขียนลายรดน้ำเนี่ย หลวงพ่อว่าท่านองค์เก่าท่านพระธรรมนริยกท่านก็ให้เราเนี่ย เป็นตัวแทนของวัดมหาธาตุในการอนุรักษ์ ตู้พระไตรปิฎกต่างๆนะครับ เราก็เลยไปดูตู้พระไตรปิฎกทุกวัด ก็ไปเจออยู่วัดหนึ่งเอาตู้พระไตรปิฎกมาทำตู้กับข้าว อย่างที่ว่า เปิดปุ๊บโอ้โหถาดวางข้างล่างวางถ้วยน้ำอะไรเงี้ย บนขาเราก็เลยบอกวัดนั้นว่าหลวงพ่อพุทธคุณต้องการอนุรักษ์ไม่ต้องการแบบนี้ถ้าไม่ เห็นค่าก็ขอไปวัดวัดธาตุอย่างเงี้ย วัดนั้นก็เลิกก็เดี๋ยวทำเก็บไว้รักษา ก็เลยดูแลวันนี้ไปดูก็ยังอยู่อย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าสักวันหนึ่งถ้าเราไม่เริ่ม อนุรักษ์ลายรดน้ำไว้เนี่ย มันก็จะสูญหายไป
แล้วรางวัลที่ได้รับของอาจารย์จากอาชีพนี้มีอะไรบ้างคะ
รางวัลที่ได้รับจากลายรดน้ำเนี่ย อาจารย์ได้รับมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ปริญญาโท ราชภัฏเพชรบุรี
โทษ
เมื่อปี 2555 ได้รับรางวัลอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา แล้วก็ได้รับ รางวัลราชมงคลสรรเสริญ นะครับแล้วก็ได้รับเสมาธรรมจักรจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา แล้วก็ได้รับประเกียรติบัตรหลายๆอย่างก็คือเป็น ศิลปะคุณาธร ของวัฒนธรรม เป็นศิลปะเป็นก็ได้เป็น รางวัลคุณาธรของ วัดไปรับที่ วัฒนธรรมที่กรุงเทพด้วย ครับอีกหลายเยอะแยะมากมายจำไม่ค่อยได้
แล้วหนูอยากถามว่าแบบ
ครับ
อาจารย์รู้สึกยังไงที่คนรุ่นใหม่ตอนเนี้ยอย่างพวกเราที่เข้ามาดูงานอาจารย์ค่ะ มาสนใจในด้านนี้
คือความรู้สึกอะจริงๆแล้วอะทุกปีน้องๆก็มาเรียนรู้อย่างนี้แหละ แต่ทุกปีอาจารย์ก็ถ่ายทอดอยู่อย่างนี้แหละ ถ่ายทอดความรู้นี้ทุกปีแหละ แต่ว่าที่ถ่ายทอดไป ไม่เคยสักครั้งที่ว่าไม่อยากจะถ่ายทอด สักครั้งไม่มีก็ต้องการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ทุกรุ่นทุกรุ่นก็อยากให้เขาศึกษาต่อไป ในอนาคต
และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดที่เรามาศึกษาดูงานลายรดน้ำที่วัดใหญ่สุวรรณารามขอบคุณครับ